กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีพี่น้องข้างฝั่งไทยเราก็ฟังเล่าเนาะมาพบกันกกน,น,น,นีดแล้ยวกับส่องซาวไมซ์แนลเนาะื่อนี้พงเฮ้ากับซิมาพาเบิง่งทุกคนเอ้ยเพื่อนที่ว่าไพ่ใหม่เมื่อคืนนี่เนาะเดี๋ยวซิมาห้เบิ่งสภาพมันเนาะสภาพที่เห็นทุกคนเอ้ยกับซีเรือประมาณนี่เนาะเป็นตาหนาเห็นใจเพคนอยู่เลยบอลน,นี่หละบอไพด่ดูล้วลงมนเนมื่อคืนนี่นั่นนี่เลย เห็นหลดไทยบ่ทุกคนเดห,หัวหลดไทยทีเพิ่นพยายามาออกมาเม,ามาื่อคืนนี่ก็สิเเลือประมาณนี่ทุกคนเอ้ยออกมาแบบบ่สมบู์เนาะเพราะว่ามันใหม่แห้งอีหล้วนะหลด,ดับเพลิงกับเขามาบ่าได้สภาพทางก็คือที่เห็นทุกคนกเอ้ยอากาศฮเพื่อนเพิ่นก็อยู่ท่ายซอยอยยูสุดเลยนะเนาะยู่ไกลทางง่างยายูก็เลยว่าเขามานำบ่ทันเนาะหลดดับเพลิงเขาบ่าถึง สะพาพที่เห็นกะเรือสำนีเลยทุกคนเอ้ยเสาทั้งทึงกะใหม่เบิดเนะาะสภาพเสาทั้งทึงเรือสำนีบอนที่เพิ่นลุ่มลุเม,มื่อคืนนี่ก็อยู่วางนี่ไปพอกับจ้าข้องเพื่อนเพื่อนทุกคน,คกคนเอ้ยเหตุยังบ่ได้ก็ได้แต่มายืนแย่งเพื่อนก็นได้นาะหนาเห็นใจเพื่อนอยู่เรือแต่เท่าทานป่าที่นี่ สภาพต้นเสาทั้งทึงหลอนแกกแท้ <c oughs> อันนี้ก็เป็น,นจากของเพื่อนเพื่อนทุกคนเลยเป็นรุ่นอ้ายเนาะนเป็นน้าไร้ฟูนถือไฟสดนะก็แค่แน่แล้วปกติเกลียวซองซองทรงใส่น้ำเกลืยวองทรงค่ะมือเครื่องพ่นแล้วมันลงมาแล้วเป็นหน้าเจาะเบิ่งอยู่ เออพ่นก็ลงมาอยู่มือบ้านนีเจะอ่อกมากกับอะไรสังเกตเท็นีหยังพิดปกติบอบเป็นซูทแคบกะดุงตะล่างส่วนลายเชินไปข้นแค่แวบเปิดไพ่เปิดไพ่เลวก็เปิดไพ่ตะล่างแลวก็ลูมากเหมือนกมาดามเี้ยออกมาดำงบเนาะคออย า่ได้นอนปกติแกยังโสคดีอยู่เนาะผมมีใคเป็นยังไรเสียยก็แต่เพือนนี่แหละเนาะก็ยังดีอยู่ที่ผมมีคนเป็นยังไรเนาะเยเาะขาไผาเาเข็นไปในใดก็สู่ต่อไปหันแล้เสียใจนํำ ทางเทางเงือนก็สิมีแบบตู้เสื้อผ้ายังข้าวเหนีเนาะแล้วก็เคื่องใส่ไ้ผ่าจำนวนหนึ่งเนาะที่ว่าเอานํำมาได้เมื่อคืนนี้เขาคืนวันเราเสียเอาออกบ่ได้สำได้หัวหลดนะเราก็พยายามแห้งเลยว่าเอาเอาออกจนได้แล้วก็ได้แหลนลงมาหอดพอดีมาเห็นตอนส่วนนั้นเราหล่มง่ายถ่วนลงหัน ตกใจอนนะไรกันจนผ่าคลิปน้องกับมอถือแ <c oughs> ล้วก็นจนนอนเห็นเกเรอยู่ตกใจเห็นอะไรกันจนผ่าคลิปนัองกับเจ้าิีบมือถือเก,กือบนะก็ะทื่ยนคนละขางมากความผาบเหลือแต่เสาสี่เกดดทุกคนเลยส่วนที่เป็นไหม่คือคูล,ลงมาเบิรนะ์เนาะคูล,ลงแต่มขึ้นนี้าะว่ารถด้าเพิ่งเขามาพอหอด มีตั้งแต่ว่าพี่น้องหมู่บ้านเท่าพากันมาลุ่มสาดน้ำซอยกันนอกกับซ้ำแห้งค้นมันกับเคือนเอารถมาสีนะนะเนาะก็เลยแบบเอาน้ำบร่ทันเพื่อนเพื่อนกับมมนบุมมีคนอยู่อีกอย่างนึงมันเป็นเพื่อนไม้ส่วนเครื่องใส่ของซอยทีู่ทั้งเถ่งกับส่วนลายกับทเป็นประเภทเสื้อผ้าสนะสนอนนะนะทุกคนเพราะว่ามันเป็นเสื้อเพิงเนาะเป็นเสื้อเพิงมันก็เลยเห็นหายไ่ล่ามไว้แบบนี้นะ ส่วนเครื่องใส่ฟ้าเพิ่นก็เสียหายบางส่วนเนะาะเพราะว่าบ่ค่อยมีคนอยู่เพิ่นก็เลยบ่ได้เอาอยัางไว้พวกโทรทัศน์พัดลมตู้เย็นเครื่องใส่ต่างๆแหละทุกคนเอ้ยอันนี้แม่นซากตู้เย็นเพย็นเพิ่นกําลังใหญ่อยู่เนาะสาวสิบหกต้น <c oughs> เห็นควันไฟบ่ ไปยังมหมดบอกค่ะเจ้าของเพื่อนกะเห็นยังบ่ได้ทุกคนเลยมีแต่มายืนเบิง่งคือกาเป็นตาเห็นใจเพื่อนอยู่เนาะเห็นยังบ่ได้เลยได้แต่ยืนลำทางนั้นกะที่เป็นหัวรถไถท,ที่เพื่อนพนยายามดึงแกอวมมาคืนนี่เนาะคือเพื่อนว่าอะไรเนาะโจรขึ้นเพื่อนซีบเ่อกระซำไพ่ใหม่เธอหนึ่ง เอาแหละทุกคนเลยให้กำลังใจกันแล้วก็พอจบคลิปไปเพียงสมนีก่อนเนาะไว้โฟกันคลิปนะ